จอร์จยอดพิซซ่าของดีคนพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก วันนี้นะครับเราพาไปกินของดีจังหวัดพิษณุโลกใครมานี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เป็นพิซซ่านะครับผมพิซซ่าของจอร์จยอดพิซซ่าอยู่ที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับใครหาไม่เจอนะปักหมุดใน Google Map ไปได้เลย Google Map เขามีให้อยู่แล้วนะครับภายในร้านเนี่ยมีที่เลือกให้นั่งหลากหลายมุมเลย ตรงเนี้ยจะเป็นมุมน้ำตกนะครับเป็นมุมที่บรรยากาศดีมากๆเลยครับผมชอบที่สุดเลยมุมเนี้ย ดีมากๆเลยครับมีพัดลมนะครับทุกจุดนะครับทุกมุมมีพัดลมคอยบริการนะครับไม่ต้องกลัวร้อนเลยโซนนี้จะอยู่โซนด้านหลังนะครับเดินเลยจากจุดสั่งอาหารลงมานิดนึงก็จะเจอโซนด้านหลังตรงนี้นะครับโซนด้านหลังเนี่ยเขามีสามล้อจักรยานสามล้อปั่นของเด็กให้ด้วยนะครับใครมีเด็กเล็กนะครับพาไปปั่นกันได้ครับ มาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นจุดสั่งอาหารนะเรามาสั่งอาหารตรงนี้กันเลยครับผมสั่งพิซซ่าหน้าดูโอ